วันนี้จะมารีวิวเมล็ดป๊อปคอร์น Mushroompopcorn นะครับ ตรานกอินทรี ล็อตเดือน ล็อตเดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นอีกล็อตหนึ่ง ปกติจะมีเป็นล็อตเดือนสามไปแล้ว แล้วก็ล็อตเดือนหนึ่ง อันนี้มาเป็นล็อตเดือนสองแล้วล็อตใหม่ จะสลับไปสลับมา เราจะมารีวิวให้ดูว่าคุณภาพเป็นยังไง โอเคที่จะสต็อกหรือเปล่าครับ การทำป๊อปคอร์นไฟต้องแรงเต็มก้นหม้อ แบบนี้ วันนี้ว่างเลยมาคั่วให้ดูครับ โอเค เปอร์เซ็นต์แตกใช้ได้เลยครับ เมล็ดกลมใหญ่ เปอร์เซ็นต์กลมสูงครับ โอเคครับ